กันเขาเนาะขันให้เนาะปักไปพุทออกเนาะโดนนะ,นะผมได้ฟรีมากต่ออีกท มดมดมแต่ไม่กัดเคลกก็ไม่มีนมนมมาให้จับมึงเมาแล้วมือสนๆนแล้วไม่หลับเหมือนหมา เข้ามาดมดมแล้วไม่กัดอ๋อ uh, ดมดมแต่ไม่กัดทั้งประเทศวิ่เข้ามาชนชนแต่ไม่หักในมือกูปอกเลยลงลงมาไล,ล่ฝักอยากหยียบกูกันให้จมจมแต่ไม่ดับ uh, uh, อฮ้ยได้อไม่คมคมอยู่ในฝักบอกไปแล้วว่ากูยังคงคงอยู่ในสักแต่วงการม่งยังจมจมอยู่ในปลักเห็นพวกมันยังวิ่งกันวนวนอยู่ไกลจัดรอบที่แล้วมึงคงคงโดนไปหนักไล่เก็บกันทีละคนคนจนไม่ดับถึงแม้ว่าพวกเราชนจนแต่ใจจัดสู้ไม่ได้ก็ปลงปลงอย่าอายอย่าไปอับเป็นไงล่ะแผนที่พวกมึงบุกมาถ้าเป็นก๊อปมึงพลาดไปทุกพาแค่ ฉายแสงให้ประจักษ์ในทุกตาว่าท่าโอมรวยแม่งแดกในทุกบาเผ่าทั่วขบวนลาบที่มึงบันทุกมา ให้ร้อนๆเอาไว้พร้อมชุดชาไล่คิวแม่งให้หมดใ้พวกชาวสุปตาเพราะนี่คือพีนายดีกูไม่ใช่ยาวยุดยาโทแจ๊ดส่งมึงกับแวนคีฟิโนยืนรวมกันแล้วสีแม่งแปดย่งกับปีโป้จะเป็นแอคอาร์ตเข้ามาชาร์จจะเป็นฮีโรส่สกอยที่นั่งซ้อนไทยมป็นเขาเรียกว่าอีโง่แจ๊ดถ้าเป็นหล่อน,นะแจ๊ดหรือมาริโอ้ไอแจ๊ด5วีเฮียแจ๊ดดิวโดโจยเฮียแจ๊ดเฮียแม่แจ๊ดนิโม่ไม่รู้ใครเฟงกับกันระหว่างไอเฮีย er, แจ๊ดกับนิโน่เคยเป็นตลกที่กูชอบมากกว่าใครชัดที่มึงลบมึงก็รููู้้้ออกกออออยยย่่่่่แแกกกกกกกใจาาาาาาไไไดดคคธิบบมมวววลล์ตเเืืนทีง ตอนนั้นอยากได้มิตรภาพมากกว่าไฟชื่อเสียงที่ได้ไม่เคยโชว์มากกว่าใช้ลงมาใต้ดินพาเมืองตัวยิ่งกว่าไกลแล้วเสกมาเจอกันตอนอยากสมองยิ่งกว่าไรเวลากูแท้งรวมแรงกลางมึงต้องพอ,อพวกเพื่อนพี่น้องกูมีเพียบไม่ต้องขอถ้าพี่กูบอกว่าให้พอกูก็พอกอโทษที่ซีนพวกกูไม่อยากดูมึงก็กรอถ้าได้แค่ครึ่งคือกลางกลางมึงก็ฟอถ้าอยากจะขึ้นเป็นตำนานมึงต้องรอไม่ต้องสน,สนานกูดูสันดาดนดามึงก็พอด่านายกกันแทบตายมาแจกเงินมึงก็ยอมทำได้แค่ดมแต่ไม่ทนกูละงงแต่ละคนเอาแต่เลียเอาแต่อมกูละปงอย่ามาซน เดิมเป็นตรงตงอยู่ในโลกที่กลมกลมถึงจมเหาแล้วมึงหอนถ้าอยากกัดเดี๋ยวกูสอนอันดับแรกอย่าถนอมอันดับสองมึงอย่าหลอนต้องสนองให้สยองก็ฉันหลงใครทนไม่ไหวให้มึงถอนกับไปนอนอยู่ในหมอนแล้วมึงจำกันเอาไว้ว่าอย่าพามไม่มีใครสอนและอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านไม่เป็นไรกูไม่ห้ามแต่ว่าหัวมึงกูข้ามกูไม่สนถึงไม่มีใครจ้างมีกันน้อยไม่ต้องมีกันเป็นร้อยแต่พวกกูยังพร้อมกูยังทำมึงคอยใช่เลยสันมึงต้องหมกับสกไลกูไม่ง้อมึงหลอกใครไปดูจิงลอยฮะดมดมแต่ไม่กัดพค่กูไม่ นมนมมาให้จับมึงเมาแล้วมือซนซนแล้วไม่หลับเหมือนหมาไว้เข้ามาดมดมแล้วไม่